ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องโอ๊ยหิว Channel มื้อนี้พามากินกุ้งจ้า เพื่อนเพื่อน นี่ จะว่าสดหรือบ่สดนี่ คอตกปานนี้ <laughs> ก็บ่สดดอกเนาะมันตายแล้ว เอ้า กินได้คือเก่าแซ่บคือเก่านั่นแหละ มาเบิ่งหัวมันก่อน แต่ว่าก็มีมันอยู่เด้ นี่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  โอ้มันแตกไปเลยไหม เอาไหมเอาไหมเอาตัวใหม่ดีกว่า โอ้ย มันกระจาย มันหลายไง มันก็เลยกระจาย <laughs> มันแซ่บขออนุญาตไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ขออนุญาตไว้หม่องนี้ด้วยค่ะพี่น้อง นี่น้ำจิ้มนี่แซ่บอีหลีบอกไว้เด้อ ขอวางไว้หม่องนี้เด้อ มันคือบ่สดดอกเนาะ เพราะว่ามันตายแล้ว ถ้ามันสดมันคือสิดิ้นได้เร็วๆ เอาคุยน้ำจิ้มเข้าไปค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง ผงนัวหลายๆ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ จังกอค่ะ อันนี้ก็2 กิโลเลยนี่ แต่กินเบิดหรือบ่เบิด บ่รู้นะคะ เบิ่งเอา อยากรู้ว่าเบิดบ่เบิด เบิ่งเอา เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งมันมันแน่นี่ โอ้มันหลายหลาย โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง โอ้ยเบิ่งพี่น้อง นี่มันมีมัน นี่ อาจจะกินแบบ โสโครกนิดหนึ่งอะ แต่ว่ามันแซ่บ โหตัวนี้ สดบ่สดบ่รู้แต่ว่าตายแล้วนี่ แต่ว่ามันเด้งอยู่เด้นี่ เมืองพี่น้องมันแดง ว้ายมันยังเต้นอยู่ กินกับน้ำจิ้ม แซ่บจัง ใส่ผักชีเข้าไป แซ่บ อันนี้ ผักกาดขาวนะคะผักกาดขาว แซ่บคือกัน สิกินให้เบิดเลย แซ่บค่ะ อรรถรสมาเต็ม เบิ่งพี่น้อง มัน เยี่ยมบ่ นี่แหละที่ต้องการ หาบ่เบิดมือ โอ้ พี่น้องจ๋ามันสิมีขี้อยู่บนหม่องหัวมันอยู่เด้อเอาออกแหน่เด้อ หวานฉ่ำ แซ่บ แซ่บขอกินผักก่อน ขอบคุณแน่นอน อันนี้จ้า หัวกุ้งหัวกุ้ง เยิ้มๆจ้าพี่น้อง กินได้เบิดนี่เด้อ ฟิน ฟินจ้าฮัลโหลฟิน
I believe I can fly.
คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า2 โลต้องใช้เวลานะจ๊ะ อยากให้พี่น้องได้เห็น แล้วก็ กินไปนำกันนะจ๊ะ นี่มองมัน <laughs> เอา บ่เป็นหยังหรอกเนาะเอาไว้มองเนี่ย โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ลอกไข่ก่อน บ่ได้กินผักดอกมื้อนี้ ใส่กุ้งอย่างเดียว กินให้คุ้ม นานๆกินเทื่อหนึ่ง4 เดือนแล้วเดะนี่บ่ได้กินแนวนี้นี่ โอ้ย เล่นพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ แซ่บ ฟิน โอ้ย โอ้เด้ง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 มันสู่มือได้นี่มันสู่มือ เฮ้ยมันจังไหนสิตายนี่ ไม่อยากเข้าปาก โอ้ย พี่น้อง มักกินหัวมันจ้ะ มองหัวมัน มองแซ่บ มันจะมีความมันนะคะ ความหอมนะคะของ หัวกุ้ง พอกินเข้าไปแล้วมันสิฟิน โตมันก็สิแบบ แน่นๆ เด้งๆ สู่มือนะคะมาสู่มือได้แน่ คือยังจับจั่งซี้นี่บ่อยู่เด้ต้องจับสองมือ นี่ เพราะมันถึงน้ำจิ้มมันก็สิหยุดนะคะ เข้าปากโลดเป็น <laughs> โอ้ แซ่บโพดโพ ฮัลโหล แซ่บค่ะ เป็นไปได้อยากกินกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเนาะส่ำแขนนั่นนะ แต่บ่มีปัญญาซื้อเลย โอ้ร้องเพลงก็ร้องบ่ได้อยากร้องเพลงนะ อยากได้กุ้งใหญ่ๆแหมพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวนาน หัวใหญ่ๆมันๆน่ะแหม ส่ำนี่มันก็พอดีกินนะจ๊ะมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่มันส่ำตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ โอ้ ฟังแต่เสียงนะคะกินไปคางไป คิดเบิ่งมันสิมันส่ำใด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> บ่ได้ร้องเพลงไผเด้อเนี่ยบ่เสียลิขสิทธิ์นะคะ มันเป็นคำเว้านะคะนี่ <laughs> โอ้ บ่อยากเว้าหลายยายห่างอ้าวบ่แม่นเพลงนะฉันเว้าเอง <laughs> โอ้ย นี่หม้องนี้มันสิเป็นขี้มันนี่เอาออก ไผกินเข้าไปนี่ กินหัวอาหารเข้าไปนี่มันสิใหญ่อึ้งลึงอึ้งลึงเนี่ยค่ะ ต้องเอาออก นี่แหละมองแซ่บมันมองหัวมัน ผู้ใดว่าแบบ กินหัวมันน่ะสิอ้วนสินั่นสินี่ โอ๊ยอย่าไปเชื่อ <laughs> เออ เตะตาข่อยเลย <laughs> แซ่บคัก โพดโพ ซับใหม่บ่ <laughs> โพดโพค่ะ <laughs> โอ้ยบ่เว้าหลายเลย พอแล้ว เอาแล้วเด้อบ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวสิกินแล้วเพราะว่ามันท้องสิแตกแล้ว ยัดเข้าไปก็บ่ไหวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ช่องโอ๊ยหิว Channel ให้ได้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า